เอายากๆ
มียากๆไหม อะไร
รู้จักไหม
อ่ะ
เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหน
บักควายอยู่ใส บักควายอยู่ใส บักควายอยู่ใส
ไอ้ทุเรศไอ้ทะลึ่งไอ้ลามก
ทำไม อะไร
มึงร้องซะกูเปรี้ยวปากเลยอ่ะ
นี่หยังบ้านมึงบ่มีควายบ่
เออ
ใจเย็นๆ
อีหยังกันนี่
เขาร้องอะไรทะลึ่งอ่ะ
แล้วคุณร้องอะไร
หนูร้องเจ้าทุย
อ้าวเจ้าทุยอ่ะ
แล้วมาร้องอะไร
อ้าวแล้วคุณร้องอะไรวะเนี่ย
ควายควาย ควายไถนานะ
อ๋อ อะไรวะ
มึงถามพี่กูดูถามเจ๊ถามป้าถามยายกูดูสิเนี่ย
อ๋อเอาสักชื่อ
เออนั่นแหละ ถามแม่ยายกูเบิ้ง
ภาษา
ถามเอี้ยกูเบิ้ง
บ้านคุณเหรอ
ภาษาอีสาน
ภาษาภาคกลางนี่ควาย
อันนี้ไม่รู้แต่ภาษาฝรั่งเขาเรียก buffalo
โอ้โหเขมรอ่ะ
ไม่รู้กระใบมั้ง
แล้วถ้าอีสานบ้านคุณ
อีสานคุ้ยครับ
ถ้าไปเดินไปตามท้องนาเนี่ยไปเจอควายตัวใหญ่อ่ะ
อ้าวคุ้ยใหญ่แล้วเว้ย
ไปเจอควายตัวหนึ่งตัวเล็ก
คุ้ยน้อย
อุ้ยไปเจอตัวหนึ่งดำดำ
อันคุ้ยดำ
อุ้ยบางทีไปเจอควายเผือกด้วย
คุ้ยดอน
นะแต่เสียดายควายตัวนั้นไม่มีเขา
คุ้ยตู้
ถ้าเกิดว่าควายแก่ล่ะ
คุ้ยเหี่ยว
เฮ้ย
หนังมันย่าน
เหรอถ้าควายเป็นแผล
คุ้ยเป็นโรคด้วย ไรฟดิน
ไม่เกี่ยวเอาร้อย
เจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหนเจ้าทุยอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอวานช่วยส่งข่าว
บักคุ้ยอยู่ใส บักคุ้ยอยู่ใส บักคุ้ยอยู่ใสผู้ใดพ่อซอยบอกข่อยแน่
ว่าถึงคราวที่ตัวฉันกลายเป็นทุย
ว่าฮอดยามที่โตข่อยกลายเป็นคุ้ย